เฮ้ย
จ้านี่บรรยากาศนี่สวยไหม
อันนี้บรรยากาศเนี่ยโอ้โหนี่ บรรยากาศเขาเรียกว่าอากาศบริสุทธิ์ที่นี่นะ
ใช่ไหม
ท่ามกลางหุบเขาใครไม่เคยมานี่ คนเขาไม่เคยมาหรอก
เนี่ย
มันอยู่ในป่าอยู่ในหลืบนะ
โอ้แสดงว่าบรรยากาศแบบนี้โอเคเลยนะ
บรรยากาศดีณที่แห่งหนึ่งที่ปัตตานี
ปัตตานีใช่ไหม
เออบางคนไม่เคยมาเลยเนี่ยเรามีโอกาสเดินทางมาเป็นพันกว่ากิโลเนี่ยได้มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่สุดยอดแล้วนี่เห็นไหม
อืม
ดูบรรยากาศสวยงาม ท่ามกลางหุบเขา
สวยจริงครับสวยจริง
สวยจริงๆเดี๋ยวใครมีโอกาสติดต่อเลิฟๆได้นะเดี๋ยวพามาเที่ยว
สวยจริงๆอะไร
เตรียมตังไว้ด้วยค่าห้องเนาะ
อืม ป่าภูเขา
ป่าภูเขา สวยสวยสวยใครไม่
สวยอะไร
คนส่วนน้อยที่เข้ามาเหมือนเราเนี่ย
ใช่
อืม
เรามาประจำอยู่แล้ว
เรามาประจำพื้นที่นี่สุดยอดสวยมากเลย อยากให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวบ้างนะมีโอกาสนะถ้าจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เนี่ยแจ๋วเลยเนี่ย
เราเลยเนาะ
อืม
ดูดูบ้านนี้กินกาแฟกินกาแฟ
ใช่บ้าน
ดูบ้าน
หลังเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะ ทำเกษตรพื้นบ้านอยู่สบาย
แล้ว
สวยนะ